สวัสดีครับนี่พบกับช่องเดอะผา Channel นะครับนี่ครับ ผมก็จะมากินพิซซ่านะครับ ต่อต่อจากตอนนั้นที่ผมกินพิซซ่าไปใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นคนละหน้ากันนะครับ แล้วก็ตอนนั้นมันจะมีไก่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีไก่แล้วเพราะว่า ร้านนี้นะครับ ไม่มีไก่ <laughs> นี่อันนี้เป็นหน้าเออซีฟู้ดนะครับ อันนี้เป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว อันนี้เป็นหน้าอะไรก็มีไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่แต่ผมจะมา อันนี้หนานุ่มนะครับ อันนี้บางกรอบนะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากบางกรอบก่อน อุ้ยบางกรอบก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าเขาใส่ผักมาด้วยแต่ปกติผมจะชอบกินเออ หนานุ่มมากกว่า เพราะมันมีความอร่อยกว่า โอ้ นี่ โหน่ากินมากอ่ะท่านผู้ชม นี่ลุยกันนะ ลุยกันเลย อืม อืม ก็ อืม อร่อยมาก เนี่ยอันนี้ รู้ไหม เราเคยรู้ไหมว่า พิซซ่า พิซซ่าเออ หน้าเนี้ยผมยังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ อันนี้คือกินครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย อืม อืม เฮ้ยมีหัวหอมด้วย <laughs> โอ้มีหัวหอมด้วยหัวหอม ไม่ใช่หัวหอม <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองกัดตรงนี้ที่มันมีหัวหอมนะที่มันมีหัวหอมอ่ะ อืม อืมหัวหอมเขาอ่ะ เขาจะให้ความหวาน ความหวานนะ แล้วความเปรี้ยวล่ะเขาเขาว่าให้จะให้ นิดนึงนะ จะให้นิดนึง เนี่ยรู้ไหม ส่วนไหนที่ผมชอบกินที่สุดในพิซซ่า ขอบมันไงมันอร่อยที่สุดในพิซซ่าเนี่ยก็คือขอบมันอะ ขอบตรงข้างบนมันอะ อืม อืม ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าเรียนออนไลน์เยอะไปหน่อย <laughs> ก็ ไปถ่ายคลิปก็ได้วันนี้แหละ อืม นะผมชอบ ส่วนของขอบตรงขอบพิซซ่ามากสุดเพราะว่า มันกรอบดี <laughs> แถมมันเหนียวกว่าจุดอื่นๆในพิซซ่าครับ ถึงมันจะเหนียวแต่ว่ามันอร่อยเฮ้ยมันมีชีสด้วย อืมมีผักด้วยนะ ใครชอบกินผัก กับพิซซ่าแบบเนี้ย สั่งหน้านี้มาได้เพราะว่าเขาใส่ผักด้วย อืม คำนี้แค่ทำธรรมดาเพราะว่า อ้ำกุ้งไปด้วย <laughs> อืม หมดแล้ว อืม ยังไม่เคยกินพิซซ่าที่อร่อยมาขนาดนี้มาก่อนนะ คืออร่อยมาก Very good อืม คนที่ชอบกินพิซซ่า ลองบอกมาว่าทุกคนชอบกินหน้าไหนมากกว่ากันระหว่างหน้านี้กับหน้านี้ แต่หน้านี้ทุกคนว่าไหมว่าเนี้ย ขอบมันหยักๆเนาะ โอ้ มีกุ้งด้วย โอ้ชีสเยอะมาก อืม อืม อร่อยมากรู้ไหมผมชอบกินหนานุ่ม เพราะมันไม่ได้ทำมาจากบางแบบกรอบๆไง แต่มันทำมาจากขนมปัง อืม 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 สับปะรดด้วยนะ อืม นี่ อุ้ยกุ้ง อืม อืม ทุกคน วันนี้ ฝนตกทั้งวันอ่ะอืมตอนนี้ฮะ ถ้าผม มีตอนนึงอ่ะ ผมกำลังตากผ้าอยู่ แล้วพอสักแป๊บนึงฝนมันก็ตกอ่ะเสร็จแล้วก็เอาลากเข้าไปแล้วฝนก็หยุดตกแล้วมันก็มาตกอีกทีแล้วมันก็หยุดตก แล้วมันก็ตกอีกทีนึงอ่ะ แล้วมันก็หยุดตกเลย <laughs> แต่ว่ามันจะตกหรือไม่ตกอ่ะ อืม อืม อ่ะ ผมก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับอ่ะ วันนี้ก็ ต้องขอจบคลิปกับการกินพิซซ่าครับนะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับนี้ครับก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดและสำหรับนี้ครับก็ต้องขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมกินต่อแล้วนะครับท่านผู้ชม